สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่ใหญ่ใหม่กะมาอยู่สวนข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง ที่แรกนั่นอัดคลิปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แต่บ่ทันได้ส่ง <laughs> บ่ทันได้ส่งออก แม่ใหญ่ใหม่ไปลบ <laughs> ลบคลิป โอ้ย พี่น้องเอ๋ย เป็นตาอยากหัว นี่ล่ะ อัดคลิปอย่างดี อัดคลิปการมาตกแต่ง แต่งช่อแต่งกิ่งนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าอัดคลิปเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อัดคลิปห่อนี่ ห่อนี่ แล้วก็ผสมนี่ เหลือแต่ตอนท้าย <laughs> โอ้ย เป็นตาอยากหัวเนาะ มันก็อีกขึ้นไปผสมแล้วก็สิห่อไว้พี่น้อง โอ้ย พี่น้องป้องปาย เป็นตาอยากหัว ข้อยเฮ็ดเสร็จแล้วข้อยอัดคลิปเรียบร้อยแล้วข้อยลบแหม ข้อยบ่ทันได้ส่งออก ข้อยลบก่อน โอ้ จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวเฮามาผสมจั่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยไปเอาอุปกรณ์ก่อนเด้อ เบรกอันนี้ไว้ก่อน เคลียร์หนามออก ออกจากทางที่เฮาอีกขึ้นไปผสมนี่ล่ะค่ะ ก็จะมีเกสรตัวผู้นะคะ อันนี้เป็นเกสรตัวผู้ พู่กันนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ กรรไกรเล็ก เราจะเอามาตัดอันกาบนี่ค่ะ ตอนแรกเราก็ฉีกกาบออกก่อนนะคะ คลี่จั่นหาแกนกลางค่ะ ก่อนคลี่จั่นก็ตัดค่ะ ตัดออกประมาณปลายๆ ส่วนปลายนะคะ จากสัก 1 นิ้ว ให้เขาเสมอกัน เอาแกนกลางข้างในออกนะคะ ผลเขาจะได้แบบโตๆ นะคะ อาหารอาเหินเขาจะเลี้ยง โอ้ แม่ใหญ่ใหม่เคยเอาไว้อยู่เด้ มันก็อร่อยอยู่ แต่เราเอาตามทฤษฎีเขาบอกว่าต้องเอาออก นี่ค่ะ เราเอาออก สี่กิ่งบักใหญ่นี่ 40 หมากคนเนี้ยนะ ถ้าแม่นใหญ่ก็ประมาณโลหนึ่งพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง คราวนี้เราก็เอาถุงครอบ พอดีถุงชิ้นนี้มันขาด แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยเอามาทำเป็นถุงเล็กไปเลยนะคะ มาเอาไว้คลุมเวลาเราผสมเกสร ไม่ให้เกสรเขาคุ้ง อ๋อ ด้านล่างมันยับ เอาด้านล่างดีกว่า ลงนะคะ ไม่ให้เกสรเขาคุ้งกระจายค่ะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูค่ะ นี่ค่ะ ยางมัน เราตัดแล้วยางมันจะออกเป็นสีน้ำตาล อันนี้เรานั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มผสมเลยนะคะ โดยใช้เกสร เอาพู่กันนี่แหละค่ะ จุ่ม นี่ค่ะ เกสร เราก็เอาเข้าไปผสมนี่ ให้มันฟุ้งกระจายอยู่ในนี้ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ก็จะจุจุจุลงตรงนี้ ตรงกลางนี่ค่ะนี่ เกสรมันคุ้งอยู่ในนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามัดแล้วเราก็เคาะๆ อีกทีนึงค่ะ มัดยุ่มไว้แล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็ตีตบตบ ให้เกสรมันฟุ้งอยู่ในนั่นล่ะค่ะ ให้ผสมอยู่ในนั่น ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะทุกคน ค่ะ สำหรับการผสมเกสรนะคะ ของอินทผลัมนะคะ บาฮีสีเหลือง ต้นนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อีขอลาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็จะไปผสมต้นโน้นต่อนะคะ แต่จะไม่ได้อัดคลิปนะคะ ต้นโน้นเพิ่งออกจั่นเดียว ต้นนี้สามจั่นนะคะ เราผสมวันนี้ปุ๊บก็อีก 15 วัน เอ้ย 45 วัน เราก็จะมาแต่งช่อนะคะ โดยเราก็จะเขียนป้ายติดไว้ว่าเราผสมวันที่เท่าไหร่นะคะ 45 วัน เรามาแต่งช่อนะคะ เด็ดลูกออก เพราะว่าเราจะเอาไว้แค่ 15 ลูกต่อเส้นนะคะ ก็จะเด็ดทิ้งนะคะ แล้วก็ ได้ 150 วันถึง 160 วัน ก็จะได้กินนะคะ ก็จะสุกนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากติดตามชมช่องน้อยๆ ของแม่ใหญ่ใหม่นะคะ JO1 Official นะคะ เป็นจั่งใดแด่พี่น้องนะคะ สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่ใหญ่ใหม่ก็บ่ลืมดอกเด้อจ้า ก็เบิ่งคือเก่านะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เปิดเบิ่งอีหล่าน้อยก่อน โอ้ย ปันนะ เทพธิดาลำเพลินนะคะ ดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี่งามสุด สุดสวยขนาด สุดสีขาว งามคัก พี่น้อง อ่อนซ้อนความน่าฮัก ความสวยเป็นสาวแล้ว คนแตกเต็มนะคะ ไปไสก็คนเต็มอายะอายะคือเก่านะคะ แล้วก็ยินดีกับบอสโจนะคะ ปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้ว วันที่ 1 เมษา ทีเซอร์คายอ้อนะคะ ปัง โอ้ย วิวขึ้นพวดพวด ปังปังดังดังค่ะบอสโจ ปล่อยทีเซอร์บ่พอ มาถืกเลขอีกเด้เพิ่นนี่เพิ่น โอ้ย โชคดี โชคดี เพิ่นดีใจซะนี่ ยินดีกับบอสโจด้วยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาแม่ใหญ่ใหม่ก็มีความสุข ความสุขกับอีหล่าน้อยก่อนอันดับแรกกินกาแฟกะเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะคะ เสร็จก็เข้าสวน สวนข้างบ้านก่อน ผสมอินทผลัมต้นนี้กับอีกต้นหนึ่งนะคะ ปีนี้บ่ค่อยออกพี่น้อง ผลผลิตบ่ดีค่ะพี่น้อง แค่อาจจะได้พอกินนี่ล่ะค่ะ พอกิน มันบ่หลายแหม บ่ออก แต่ก็รอเบิ่งผลต่อไปว่า เดือนเมษานี่เขาสิออกบ่นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วออกกุมภาแล้วก็มีนา เมษาพฤษภาสิออกบ่ ได้แค่ใดก็แค่นั้น พอได้กินพี่น้อง โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ FC นะคะ บ่เจ็บบ่จนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ